สวัสดีครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ตรีชวารีสอร์ทนะคะ ตอนนี้เราก็จะเอาไม่ใช่ เราไม่ได้จองครับ เรา walk in แบบ ยังไม่เข้าใจคำว่า walk in อะ สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ นี่นะคะเราเข้ามาดูข้างในเลยนะคะ อันนี้ก็คือคนนะคะ แต่เรามาดูที่ในกันก่อนเลยว่ามันจะนุ่มหรือเปล่านะคะเดี๋ยวผมจะ ลองทดลองดูนะครับ นุ่มดีนะคะ มันเด้งดึง
นี่มาดูทีวีฮะ การตกแต่งเนี่ยก็จะเป็นแบบ เน้นจะเป็นไม้แต่ว่าเป็นไม้ที่โทนสว่างนะครับ ผ้าขนหนูเนี่ยมีทั้งหมด2อันนะฮะแล้วก็มีกระจกบานใหญ่ตรงนี้นะ แล้วก็แอร์ตัวใหญ่แล้วก็ในนี้มีตู้เย็นด้วยแล้วก็มีขนมขบเคี้ยวนะครับก็จะมีราคาบอกไว้ให้หมดเลยนะว่า อะไรราคายังไงเท่าไหร่นะครับแล้วก็มีชุด ใส่ว่ายน้ำนะครับมีตู้เซฟนะ แล้วก็มาดูที่ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็ดีนะตรงนี้มีเหมือนจะเป็นโซนล้างเท้า อาจจะเดินลุยทรายแล้วก็ล้างเท้ามานะแล้วก็มีอ่างอาบน้ำมีไดร์เป่าผมด้วยสำคัญเลยนะครับผ้าขนหนูผ้าเช็ดหน้าสองตัวนะแล้วก็มี สบู่ล้างมือของเขาเอง นะครับก็ ที่อาบน้ำนะก็ มีทั้งฝักบัวนะครับแล้วก็ข้างบนนะฝักบัวสองแบบ แล้วก็มีอันนี้ของเขาเองเหมือนกันนะครับแชมพูต่างๆนะแยกโซนแห้งเปียกนี่น้องชอนสาธิตที่ดูแล้ว เรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้นะมัมเป็นไงครับที่เรามาพักวันนี้ก็เสียแค่เด็ก 5 ขวบเนี่ยเสีย350เนาะ ต้องเสียเพราะว่าจะมีค่านอนผู้ปกครองก็ค่าอาหารเช้านะครับอาหารเช้าจะเป็นแบบอาราคาสั่งได้จนกว่าจะอิ่มเหมือนเดิม นะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะมี ข้างหน้าเนี่ยเป็นระเบียงให้เรา นั่งเล่นตอนคืนนะครับแล้วก็ห้องของเราต้องบอกว่าพิเศษตรงที่ว่าติดสระเลยนี่เปิดออกมาได้นะ นี่ ก็สระว่ายน้ำนี่อยู่ข้างๆเราเลยนะครับ นี่มองไปเจอเลยแล้วก็เป็นทะเลเลยโอ้ นี่เลยฮะ แล้วก็ข้างๆนี่ก็ตรงข้ามจะเป็นนี่เลยที่ทานอาหารเช้าข้างบนก็ น่าจะเป็น ที่ดูวิวหรือเปล่านะนี่สระว่ายน้ำอยู่ตรงนี้
ป๊าป๊าออกทางเนี้ยก็ได้
นะครับภายในรีสอร์ทภายในอันนี้ก็ ที่พักนะก็ ต้นไม้เยอะดีนะครับแล้วก็
อันนั้นก็คือที่กินข้าวนะคะข้างหลังอะ
สวยงามร่มรื่น ห้องของเราคือห้อง112โอเคนะเป็นห้องเตียงเดี่ยวก็ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ